หวยเด็ดหวยดัง เงินเทวดาคัมภีร์เทวดา เอ๋ดาวเหนือแอดประเสริฐ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับปลาทูหวยเด็ดนะครับ แอดประเสริฐงวดนี้สองตัวมีเจ็ดสอง เก้าสาม แปดเจ็ด เจ็ดห้า สองสาม และหนึ่งสี่ครับ แอดเอดาวเหนืองวดนี้วิ่งบนสองวิ่งล่างหก สามตัวบนมีสี่เจ็ดสอง ห้าเจ็ดสอง และศูนย์เจ็ดสอง สองตัวบนมีเจ็ดสอง แปดสอง และหกสอง สองตัวล่างแอดเอให้ เจ็ดหก หนึ่งหก และเก้าหกครับ คำชะโนดงวดนี้สามตัวบนให้สองหกเจ็ดนะครับ สองตัวล่างคำชะโนดให้สองเจ็ดครับ เงินเทวดางวดนี้ให้วิ่งบนเจ็ดวิ่งล่างเก้า สามตัวบนมีสามแปดเจ็ด สองเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสาม หกสี่เก้า เจ็ดสามสอง เน้นสามแปดเจ็ด สองตัวบนมีแปดเจ็ด แปดสาม และเจ็ดสาม สองตัวล่างมีหนึ่งเก้า สี่เก้า และเก้าเจ็ด ชุดตัวกันสองตัวบนล่างมีสองเจ็ด สามสอง สี่หนึ่ง ห้าแปด และเจ็ดศูนย์ครับ บี แอนด์ วาย สองตัวงวดนี้มีสองห้า สามห้า สี่ห้า สองหก สามหก สี่หก สองเจ็ด สามเจ็ด และสี่เจ็ดครับ คนสุราษฎร์ฉบับสองงวดนี้สามตัวบนมีหกสี่หก หกสี่เจ็ด หกสี่แปด และหกสี่เก้า สองตัวบนมีสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และสี่เก้า สองตัวล่างแอดให้สามหนึ่ง สามสอง สามสาม และสามสี่ครับ คัมภีร์เทวดาแอดมานพงวดนี้สามตัวบนให้สามศูนย์สอง สี่ศูนย์สอง เจ็ดศูนย์สอง และแปดศูนย์สองครับ สองตัวล่างแอดมานพให้ห้าเก้านะครับ ต่อมาครับของแอดใบเขียว แอดใบเขียวสูตรใหม่สองตัวมีหก สอง หก แปด เก้า สอง และเก้า แปดครับ ส่วนชัวร์ล่างงวดนี้วิ่งสาม สองตัวมีสาม เจ็ดกับสาม เก้าครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและกดติดตาม ขอบคุณครับ คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้ว ขอให้ทุกท่านถูกหวยและรวยไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ